สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพื่อนคนไทยมาทานส้มตำด้วย ยุ่งเลยค่ะ ส่วนอิตาลีนะคะ ก็เป็นสปาเกตตี้หอย คุณยายบอยตักให้ฉันเยอะนะ ฉันจะทานส้มตำกับพวกเธอ พี่สาลีกำลังทำส้มตำ
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ตำถาดตำถาด
No, no,
ไอ้นิดก็ช่วยล้างนู่นกำลังแกะหอยกับไอ้ส้ม
แกะหอยอ้าหอยอ้าหอย
อ้าหอยกำลังอ้าหอย
แกเป็นฟ้าเดียวบอก หรือว่า
บอเอาจักหน่อยกับพ่อมาใส่ตำถาด
เอาพ่อมันเป็นพิธี
Gli insegnanti in sovrannumero
บอกคือเอาเปลือกมันนั่งอยู่บ่หรือเอาแต่โต มัน
con quelli che non
เอาแค่ครึ่งมันก็ได้
เนาะ
เอาแกะได้ส้ม แกะบ่เป็นว่ะแกะบ่ออก
hanno delle ore.
Massimo come spaghetti tu?
E hanno organizzato questi corsi che sono regionali, ogni regione fa i suoi corsi che vengono sovvenzionati alla scuola.
È buona? Eh no, non piace? Scott. ยำวุ้นเส้น
Perciò mi pare strano che però
ลาบวุ้นเส้น
il provveditorato sovvenzioni locali della
ปลาแดกไอโซมาม่า
ศิลปะ
parrocchia.
แล้วก็ไก่ย่าง
Dove li mandano?
ผัก
คันบ่งามกินข้าวบ่แซ่บ
Perché evidentemente
คุณย่าขอนั่งฝั่งไทยค่ะ จะทานอาหารไทย
น้ำอีกคนนะมันชอบจัดโต๊ะ
อือฮึ กำลังตำถาด เดี๋ยว
Sicuramente
อ้าวพี่สาลีไข่นั่นเด้อไข่ข่อยต้มไว้อยุหัน
È sicuro.
อือฮึเมติหันละ
จัดจัดจัด
จัดจัด
น้ำลายไปเลย
Tante scuole
จัดจัดไป
Non possono andare in una scuola, scuole medie, liceo, poi ci stanno a battere non possono prendere un'aula di pomeriggio per fare lezioni.
พุทธเกษตรก็มี
แม่นแม่นค่ะ
เดี๋ยวนี้จะทำแบบนี้
หอยข้าง
หอยคลาง
ใช่
มันจะใหญ่กว่าหอยแครง
ใช่ใช่หอยคลาง
ทำไม
Fa tante belle cose, ma come
โอเค
sì.
โอ้ยพระเอกของนาง
La due ce l'hanno
นั่นดิกล้องไหน
la due ce l'hanno tutti
โทรศัพท์บอลอันนี้นี่ของใครนี่
สีชมพูวะ
อันนี้ของพี่ซาลีพี่ซาลีของเจ้า
Sei
แล้วโทรศัพท์
spazi qui dove stanno loro,
เขาไม่ได้ถ่ายรูปน้ำมู
เอา
Ce n'hanno che ce l'hanno esercito.
ไม่โทรศัพท์จะถ่ายรูปงานไหน
Poi
นี่ตัวนี้นั่งใส่นั่งนี้นั่งนี้
con tutti i
Telefono
ยังไม่
loro
โทรหาบ่
อยู่ไหน
La stanza da letto.
อ๋อโอเคหูแล้วหูแล้ว
Per bene, con gli insegnanti bravi.
ย่างว่ามันได้กูจะได้กิน
เอาจริงๆนะคนไทยเรามันวุ่นวายจริงนะยิ่งมาเจอกันเนี้ย
Devo fare 20
กว่าจะได้กิน
20 ore di quanto? 30 ore
มาใส่ก็กลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีกเมื่อไหร่จะลง
Perché poi più insegni, più studenti ci sono
นั่นเพิ่นใช่ไหนกินเลย กินเลย
e più poi hanno il budget dalla regione, l'autorizzazione del
Buon appetito!
L'insegnante l'ha chiamata.
เดี๋ยวเบิ่งข่อยแน่
Allora, ma se tu mandi
จะถ่ายรูปหรือจะถ่าย
มา
Dai tuoi amici,
มองกล้อง
perché facciamo il numero minimo.
มองคอยมองคอยคนก็งามก็บอกเด้อคอยสิ
Non è che c'è altre.
งามงามงาม
ถ้าบอกห้ามเจ้ากับชายอีกเด้อ
เอาอย่างนั้นเอาพระเอก
Ma loro quando hanno iniziato era piena la classe.
เออมันต้องมาซ่อนกลางมาในนั้นจักอัน
Sta sempre riducendo.
สองอันสามอันก็มาโหลด
Perché che la professoressa va avanti, allora non capisce che non ci vanno.
เดี๋ยวจะสิบอก
Se è così,
Ah, signora, puoi
più è
prendere.
Io voglio vedere come mangiate voi e poi prendo io, perché io non lo so.
Ah, ok, puoi spiegare un po' e poi mangiare papaya salad con tutti quanti che ti piace.
Poi
Che
ว่าจะสั่นจังสีได้
เออ จัดเลยไปกูล่ะกองเขาเห็นว่าข่อยบอกแล้ว
Così. No?
เจ้าสอนเลยยาย
เดี๋ยวบริเฮ็ดให้ยาตามให้ยา
เรากินเรากิน
แล้วว่าบ่กิน
บ่กินยังไงข่อยตามให้เราตลอดยังไงยังว่าบ่กินเราบ่เคยใส่บ่ชิมอยู่ว่าบ่กินแล้ว
Tra di loro, non si
โอ้ยแต่ว่ามันเหลืออยู่บ่
อ่ะโอเค
เหลือ
E invece noi vogliamo gente che impara a leggere i giornali.
ยาแล้วก็วันหมอ
Se vuole andare al cinema, al cinema.
Quando facciamo metà io e te questo.
ฮะ
Metà io e te.
Ma sì, ma se parlavo in italiano,
เอาไว้ใจกัน
sarebbe stato
นั่งนั่งนั่ง
piacere.
ข่อยสินั่งแล้วนี่
Un altro lavoro che dobbiamo fare è non parlare inglese, dobbiamo parlare italiano, si devono sforzare, me l'ha spiegato anche l'insegnante, si devono sforzare a non tradurre nella lingua loro, ma a capire solamente la lingua italiana.
Vuoi ancora? Vuoi ancora?
No, grazie, ottimo.
Bello, vuoi ancora?
Mo ci penso.
Penso. โอเคฉันชิมก่อน
ก็จะมาซิมของเขาเป็นยังไง
Cercavo dei bottoni,
ถึงถึง
siamo
Solo qua c'è salsa di pesce.
Sì.
Solo, ok.
Dove si compra il bottone?
เพราะว่า
Nella merceria.
น้ำน้ำให้เจ้าน้
Ieri non siamo
โอ้สงสัยมันเห็นปลาร้าใส่เยอะไป
Siamo nella Grecia,
ำข่อยก็ใส่ข่อยก็ใส่คือกันปลาร้าให้เรา
ถ้าบ่เห็นหรือเปล่า
แล้วมาแล้วบ่กิน
แปลว่าตอนวันใส่เขาไม่เห็น
เออเขาบ่เห็น
อ๋อ
ตอนข่อยใส่เราบ่เห็น
อ๋อ
Via dei mercanti,
เห็นเม็ดกระถินมั้งบ่กล้ากิน
บ่เพิ่นถามมันจะนำปลาร้าบ่ให้
Mercerie, mercanti, mercato
น้องตักให้ข่อยเนี่ยส้มตำ
e mercante
ส้มเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยต้อง
che già tutti iniziano con mer.
ตักให้ข่อยเลย
Questo è il capitone.
ไปตักอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ไปเลยใจ
Mer,
Capito?
Da mer è la parte iniziale, quindi mercante,
เดี๋ยวพี่สิแก้หน่อยพี่ แกถนัด
merceria.
แกใส่จานเลย
พอได้กินส้มตำแล้ว
Mi fatta la chiacchierata e speriamo che se lo ricordi.
ใส่มือเลยเด้อ
Loro al market si prendono
ตามใจรถมือ
queste cose, i bottoni.
คือฉันที่จะไปสอน
Nel market.
ข่อยมีอยากได้ซอนหรือซอม
คอยเอาคอยเอา
อยากได้ซอน
อยากได้ซอนบ่ถนัดกันเอาสอง
Ma se te lo dici in inglese non va bene più.
อยู่ไส
Come lo dice in
Chi vuole altri due spaghetti che ci sono?
Non lo so.
No, grazie. Grazie.
อ๋อ
Era molto
เอาลูกคอยคือกันงานเลี้ยงก็จริงแต่บ่ติดงาน
rinomato dove ci vanno.
Cosa video?
Personale delle ambasciate, le cose
Ciao.
Thailandese per
Sono
Massimo, vuoi altri due spaghetti?
No.
Chi viene dalla mamma? Chi viene per mangiare con la mamma? Conosce tutti quanti.
No.
Questo nit. Nome nit. Questo ส้มตำ come papà chiamato ส้มตำ พิซซ่านี่ฟ้าใสจะรสชา
Pizza.
เออ
ด้วยร้องไห้ไปด้วย
Ok. E presente tutto? Bene?
แซ่บด้วย
Sono in un video.
Per la Thailandia.
Per la
Ciao.
Ha tradotto la Bibbia in thailandese.
Videocamera. Ok, ho fatto sì.
Ok.
Quando lo vedi che vediamo il giornale, subito leggi il giornale.
เดี๋ยวยาข่อยเอากินสปาเกตตีอีกแล้วยาข่อย เพราะว่าลูกสะใภ้ตำไห้เราไปเห็นว่าลูกสะใภ้หยังใส่เอาหยังใส่แม่
Tempo pieno.
แต่มื้อนี้เราเห็นมื้อนี้เราเห็น
วันนี้เราเห็น
Nella